สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐกรดวงใจศักดิ์นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านโมชิโมชิแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็ต้องเคยมีประสบการณ์ปัญหาเหมือนกันใช่ไหมคะว่า มีเงินไม่เพียงพอในการซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อนๆ หลายๆ คนในก๊กนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำการเปรียบเทียบราคาสินค้านะคะ โดยการซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อนๆ ภายในไม่เกินงบ 300 บาทนะคะ โดยเรานะคะก็จะกำหนดว่าของ 300 บาทเงิน 300 บาทเนี่ยนะคะ จะซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อนเนี่ยนะแบบได้กี่ชิ้นนะคะ ไปดูกันเลยว่าจะแบบซื้อของขวัญน่ารักน่ารักให้เพื่อนได้กี่ชิ้น แทนตอนนี้เราก็ได้ของขวัญมาแล้วนะคะ โดยงบไม่เกิน 300 บาท ซึ่งเราก็จะซื้อมาของขวัญได้ประมาณ 2 แบบนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละแบบเป็นยังไงบ้าง โดยแบบแรกนะคะจะมีตุ๊กตาน้องหมาราคา 229 บาท กับกรอบรูปราคา 69 บาท รวมราคาแล้วนะคะก็จะได้ 298 บาทนะคะ ต่อมาแบบที่ 2 นะคะ ก็จะมีสีน้ำมันนะคะ เป็นสีแบบพาสเทล ราคา 119 บาท แล้วก็กระดาษเป็ดนะคะ 2 เล่ม 50 บาท แล้วก็กระดาษน้องหมา 4 เล่ม 80 บาท สุดท้ายก็คือกระดาษน้องหมีนะคะ 2 เล่ม 40 บาท รวมราคาแล้วทั้งหมดก็ 289 บาทค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถรู้ได้เลยนะคะว่าเราควรซื้อของขวัญแบบไหนให้เพื่อนนะคะ ก็ถ้าเปรียบเทียบจากปริมาณสินค้านะคะ แบบแรกจะซื้อได้เพียงแค่ 2 อย่าง คือตุ๊กตาหมีกับกรอบรูปแค่นั้นนะคะ แต่ว่าแบบ2อ่ะจะซื้อได้ถึง 9 ชิ้นเลย แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบเรื่องราคานะคะ แบบแรก 2 ชิ้นแต่ราคา 298 บาท ส่วนแบบที่ 2 ได้ตั้ง 9 ชิ้น ราคาแค่ 289 บาท โดยแบบแรกจะแพงกว่าแบบที่ 2 ไปถึง 9 บาทเลยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็ได้ของขวัญที่มีราคาถูก แล้วก็ได้ปริมาณเยอะโดนใจสุดๆแล้วนะคะ ได้ถึงตั้ง 9 ชิ้นเนี่ย โดยเรานะคะจะสามารถนำของขวัญนี้นะคะไปให้เพื่อนๆได้เลย หรือว่าถ้าคิดว่ามันเยอะไปหรือว่าซ้ำกันนะคะ ก็อาจจะนำมาคะกันแล้วก็ให้เพื่อนได้อีกหลายคนเลย หรือว่าจะนำแบบที่ 2 นี้นะคะ ไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อของขวัญให้เพื่อนอีกหลายๆคนได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ